ากแบบ สภาพแบบดูยมๆยังไงไม่รู้แล้ว เพลงอะไรเหรอ ตึก เลิกกับพี่ได้ดีทุกคนปะ แบบพอมันตื่นเต้นแล้วมันร้องไม่ออกเว้ย ลองดูปะ
เลิกกับพี่ได้ดีทุกคน น้องหน้ามนพอเจออีกคนก็เปลี่ยนใจ
<laughs> ฉันชอบร้องเพลงนี้
ลืมเบนซ์คันเก่าเจ้าอยากจะนั่งมอไซค์ You say goodbye ปล่อยฉันเป็นควายตัวหนึ่ง
ตื่นเต้นอะ เลิกกับพี่ได้ดีทุกคนนวลน้องหน้ามนแต่เจออีกคนก็เปลี่ยนไป เธอเป็นคันเก่าที่อยากจะนั่งมอไซค์
You say goodbye ปล่อยฉันเป็นควาย
เสียงมัน ทุกคนคือเจมขอโทษนะเจมร้องดังไม่ได้อะลืมดูเวลาว่าแบบมันจะเที่ยงคืนแล้วอะ ใช่
ตัวหนึ่ง
ฮัลโหล แบบนะ เพราะว่าอะไรถึงที่ผิดหวังต้องเป็นฉัน หรือว่าในเมืองอากาศไม่ดีมีแต่ควัน เงินทองก็มีแต่เธอยังเลือกเขาคนนั้น เพลงผมก็ดังแต่เธอไม่ฟั
เธอชอบฟังเพลงโอและนอ
ง แต่ฉันฟังเดียวจีน oh my god
โทษที่พี่
มัน R&B สไตล์แบบนี้เธอคงไม่ชอบ
รู้ว่าเธอนั้นคงจะ
ดึงไปได้ดีแต่เธอไม่ถึงตอนนี้ถึงมาหลอกกัน
ชื่อเสียงเงินทองฉันก็พอจะมีเธอแค่บอกฉันว่าดีแต่ไปกอดมัน
เธอคงไม่เป็นไรแต่เธอเจอใครที่ดีกว่าฉันเองก็เข้าใจฉันยอมเป็นควายที่ไถนา
ถ้าเธอไป
ถ้าเธอไปได้ดี
ก็ยินดี
ฉันเองก็ยินดี
แต่อย่างนี้ก็เพราะ เลิกกับพี่ได้ดีทุกคน
<laughs>
นวลน้องหน้ามนพอเจออีกคนก็เปลี่ยน
วันหลัง ไม่เอาดีกว่าลองแค่นี้ละกลัวเขามาด่า
เก่าที่อยากจะนั่งมอไซค์ You say goodbye ปล่อยฉันเป็นควายตัวหนึ่ง
เจไม่ได้เปิดดังไปใช่ปะ
มาจะก้าวบนไปกับหัวใจเจ้าโซทิมดังเจ้าคอทั้งให้ทั้งยิ้มกินข้าวบ่อิ่มย้อนเสียใจ
โอ้ใช่เดี๋ยวขอแนะนำตัว ทุกคนก่อนนะครับสวัสดีครับผมเจมส์ศุภมงคลนะครับก็เล่น TT เล่น TikTok มาประมาณ โหน่าจะนานมากๆแล้วเนาะ แต่แบบไลฟ์ในนี้คือผิวดีมาก I love สุดๆ เจมยังไม่ได้เอาคอมใช่ครับยังไม่มีเวลาเอาคอมไปซ่อมเลยเพราะว่าคอมเจมพังแล้วเจมไม่มีเวลา เพราะว่าอะไร คนที่ผิดหวังต้องเป็นฉัน หรือว่าในเมืองอากาศไม่ได้มีแต่ควัน เงินทองก็มีแต่เธอยังเลือกเขาคนนั้น เพลงผมก็ดังแต่เธอไม่ฟัง อ๋อใช่ลืมไปว่าเปิดเพลงไปด้วยได้เปิดเพลงอะไรดีอะเจมฟังเพลงอะไร ตายแล้วแล้วที่อย่างนี้ก็คือไม่รู้ว่าจะฟังเพลงอะไร อ๋อใช่ช่วงนี้เจมฟังอาร์มานี่ไว้ อามานี่ ไวท์
Yeah. Walk in the building like I got a million on me in cash. Okay. Tired of counting, I hired accountants, they doing the math. Okay. Took it to places they never could make it. I'm forming a path. Okay. Not going back. Okay. Not going back. Let's go. Not from this planet. Nah. Pull up an alien rocket ship. They try to study the way I've been doing it.
โอ้ยชอบอ่ะ <laughs>
Paleontologist. Feel like I'm one of the greats. Yeah. Money, I'm making a lot of it. Okay. I did a billion streams independent. I swear that they barely acknowledge it. Okay, that means that I gotta go harder. I'm flipping the switch. Battery charging, I'm ready to flip. Feel like I'm Arthur, I'm balling my fist. Give me the call, never calling it quits. Bigger money, bigger problems. What they said to me. I don't ever worry, cause the stress don't get to me. Live and direct from the mind of my destiny. Diamonds of pressure, I thrive in intensity. Lo and behold, sticking around when they told me to go. Calling me up, nobody home. Spinning these numbers like rotary phones. Ay, lo and behold, house made of glass, they throwing these stones. Markham, Ontario, locally grown. Went off the map, I'm globally known. Walk in the building like I got a million on me in cash. Okay. Tired of counting, I hired accountants, they doing the math. Okay. Took it to places they never could make it, I'm forming a path. Okay. Not going back. Okay. Not Back.
Hey, it's a one in a million chance that you run up and not end up pissing in packs. I made a cornerstone out of a corner, boy. Poppy store still got my pick in the glass. Say why they keep messing with you? I mess it the beat. Got burners and burnouts with second degree. I just total my test, I ain't stressing receipts. I got back in that thing in like less than a week. I just parked in the building. Matter of fact, I just stomped in the building and shot to the ceiling. Got art in apartments I bought.
เนี่ยพอมันเปิดเพลงมันๆใช่ป่ะมันจะแบบ มันจะไม่ได้พูดกับทุกคนเลย
A million put cross on the wall and I arch in the building. Now watch the claim my strip is a cover up. Watch it frame my wrist. Get another one. Watch what's name got this. Pick up brother. Watch it game. I rich with the bubble up. Stop it. She poppin'. I seen them girls too often. My money come from Compton. Chris on market with some parking. Because I was just doing the walking.
<laughs> เอ้าบีไม่ใช่เพลงนี้เห รอ
Now I got a neighbor with a garden. Did I start my car? I got a login. Chick on what you stop put login. And I.
Walk in the building like I got a million on me in cash. Okay. Tired of counting, I hired accountants, they doing the math. Okay. Took it to places they never could make it, I'm forming a path. Okay. Not going back. Okay.
โอ้ยเจมส์ชอบเพลงนี้
Not going back. Let's go.
Yeah Wife I cook cream soup in Coco Loco
Hello. I cook cream soup, taste is coco loco. Want me your white but she is. I clean your room, it's so twinkle twinkle. Want me your white but she is. 자기 한 입 크게 맛봐. 배가 부르대도 뱉으면 나빠.
ว้าว ชอบแบบว่า
돈도 줄 테니 그 만 좀 닦아.
ชอบเนื้อเพลงอ่ะแล้วก็ชอบ beat ด้วยอ่ะมันรู้สึกแบบเสียดสีดีอ่ะ
좋았어. 그게
แบบว่าหลายๆคนที่บอกว่าแบบ
까먹어줘.
การที่แบบว่าเออจะเป็นแบบอะไรนะจะเป็นเหมือนแบบเป็นภรรยาเป็นสามีเป็นอะไรอย่างเงี้ยต้องทำแบบนู้นต้องทำแบบนี้เป็นต้องทำแบบนั้นเป็นก็คือเอาจริงๆว่าคนเรามันเก่งคนละอย่างแบบเหมือนกับ สมัยก่อนเขา ตีค่าไปแบบนี้ปะที่เจมแบบพอได้ยินมาว่าแบบว่าเออใครที่แบบจะเข้าบ้านฝ่ายชายต้องทำนู่นทำนี่เป็นต้องถูบ้านต้องทำอะไรเป็นคือแบบ เจมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะทำเป็นแต่ว่าแค่แบบมันเป็นกฎ หรออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกัน
하고 과감하게 맛봐줘. 어떤지 맛 표현해줘. I cook cream soup, taste is coco loco. Want me your white but she is. I clean your room, it's so twinkle twinkle. Want me your white but she is. It's a do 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 나의 touch 저 touch 너는 blue blue
พรึพรึ
구석구석
กับเจมชอบฟังเพลงนี้ชอบฟังแบบ เวอร์ชัน mix อะ
I like that. Me and my girlies, we gon' party till it's early. Got me feeling otherworldly tonight. Caught in some traffic, but the radio.
Was passing through the red light and we're saying goodbye. Ooh, the morning feel like magic. I got all I need, you know nothing else can beat. The way that I feel when I'm dancing with my girls. Perfect energy, yeah, we flawless, yeah, we free. There's no better feeling in the whole wide world. Tonight, I don't care what's wrong or right. Don't stop blowing up my life. I can't let 11:59, but nothing comes
In the mirror, I'm doing my dance. I ain't packing, I know by dance. He a rapper, but don't got a chain. Sucking my waist, so I'm loving my bands. Like a million views in a day. There's so many ways to get paid. I tried dipping, he begged me to stay. Babe, I'm not staying, I just wanna play. In the party, he just wanna rump. Big boobs in the bus, they plump. She a baddie, she knows she a 10. She a baddie with her baddie friend. No friends, I don't f the fake. Saying they love me, but one in my place. Step in the party, I'm looking the baddest. So the paparazzi in my face. Pretty face and a waist all gone. And I'm making them wait, hold on. And I'm making them wait, hold on.
Right through the morning, feel like magic. I got all I need, you know nothing else can beat.
โอ้ยใช่เจมส์ชอบเพลงนี้ ชอบมาก อ่ะลองเพลงนี้ก่อนแล้วกัน 4 นาทีทันอยู่ละ
喜欢你，给我你的外衣，让我想躲在你身体里。喜欢你，借我你的舒适，让我用柔软头发吻你。喜欢你，车窗上的雾气，仿佛是
เอ้าไม่ใช่คีย์นี้เหรอ
你的爱在呼吸。喜欢你那微笑的眼睛，连日落也看作真迹。
เอาพร้อมกัน
我喜欢这样跟着你，随便你带我到哪里，意大利慢慢天气，云天也慢慢的慢慢清晰。我喜欢你爱我的心，记住我每根手指肯定。我知道，他在诉说着你承诺言语。
เอาจริงๆปะคือเจนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการที่แบบร้อง แบบพูดภาษาจีนคำว่าฉือฉือซือ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ แล้วเมื่อกี้คือมั่วเนื้อมาก คือเจมชอบเพลงนี้เพราะว่าไทแทนเป็นคนร้องเลยคือเจมไม่รู้จักเพลงนี้มาก่อนเจมไม่รู้จักอีกทีตอนที่ไทแทนร้องเพลงนี้บนเวทีอะแล้วรู้สึกแบบ โคตรเพราะเลยอะ ใช่ ก็เลยชอบเพลงนี้เพราะไทแทนเลย หลายๆคนอาจจะงงว่าไทแทนคือใคร ไทแทนก็คือเป็นศิลปินจากค่าย ทุกคนลอง search ว่าไทแทนแล้วกันเจมกลัวพูดชื่อผิด ใช่แบบร้องดีมากเต้นก็เก่งด้วย ฝาก support ด้วยนะครับเป็นแบบเพื่อนเจมกับเพื่อนของพี่เนตเอง อ๋อ 4NOLOGUE ใช่ไหมครับมันแบบจะมีแบบ 411 ใช่ปะ กลัวผิดจัง กลัวพูดผิดไม่ใช่นะหรอก ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตา มีการร้องดัง ภาพของเธอจะจำเอาไว้ แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอในใจ แบบมัน เห็นแบบเห็นในคลิปเขาบอกว่าเพิบใช่ป่ะ ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉัน ภาพของเธอจะจำเอาไว้ แม้ว่านานสักแค่ไหน ก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอในใจ ปิดก่อน ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไป ฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไป ฝนเอ๊ะอะไรนะอีกแป๊บเดียวก็ซา ใช่ไหม เดี๋ยวแบบไลฟ์เย็นๆกว่านี้ดีกว่าเพราะว่า ถ้าไลฟ์ดึกไม่กล้าร้องดังไม่คือไม่กล้าพูดดัง ด้วย เดี๋ยวเสียงดังเกินไป เที่ยงคืนยังเนี่ยไปแล้วนะ ตึก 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 อืม ไม่แบบอันนี้คือมา test เฉยๆครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับว่าก็ถ้าใครที่อยากจะมาแบบดูไลฟ์ก็ไปเกณฑ์ทุกคนมากดติดตาม TikTok <laughs> เหลี่ยมปะเอาก็แบบจะได้แบบมีคนมาดูเยอะๆแล้วเราก็จะได้แบบว่าแบบกล้ามาไลฟ์จริงๆคนน้อยถึงกล้าไลฟ์ไม่ใช่หรอ คนเยอะถึงต้องเขินไลฟ์สิ เราขอสักหมื่น <laughs> พูดเล่น พี่ไปแล้วครับอันนี้พี่แค่มา test เฉยๆค่ะถ้าน้องอยากมาอีกก็ติดตามไว้ เดี๋ยวนับเหรียญเหรอไม่เหรียญวางอยู่บนโต๊ะ คือใครเคยเป็นบ้างว่าแบบว่าเวลาคุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบทำนู่นทำนี่หยิบกรรไกรมาแบบ เนี้ย <laughs> วันไหนไลฟ์ไม่รู้ติดตามไว้ไง Love you I love you too thank you for your support นะครับผม 我爱你我爱你们เอาจริงเขินอยู่เนี่ยแบบมันไม่เคยทำ ไปแล้วนะ Bye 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 good night see you next time please follow me for don't miss to watching live okay everyone ไปละ